พอดีไปโรงพยาบาลไปตรวจ เขาบอกว่าเป็นไขมัน สี่ร้อย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไก่ฟ้าค่ะ อายุห้าสิบสี่ปีค่ะ ตอนนั้นพี่ปวดหัว เมา มีอาการแบบคลื่นไส้อาเจียน ทีนี้สงสัยมันจะมือนี่มันจะแบบเย็นชา พอดีไปโรงพยาบาลไปตรวจ เขาบอกว่าเป็นไขมัน สี่ร้อย พี่ก็ตกใจ ก็เลยสั่งยาให้พี่กิน ทีนี้พี่กินมัน มันแน่นแน่นหน้าอก นี่ก็ไปโรงพยาบาลใหม่ เปลี่ยนยาให้อีก เป็นเป็นเม็ดสีขาวๆ พี่มากินมันก็กินไม่ได้ มันก็แน่นหน้าอกอีก ก็หยุดกิน มันไม่หาย มันมันก็เป็นเหมือนเดิม ทีนี้พี่มันก็มาเล่นโทรศัพท์ ก็ไปดูนี่มันมันมีเบต้าออยล์ก็ไม่กล้าสั่งกิน กลัวเขามาหลอก แฟนบอกว่าไม่ต้องสั่ง ทีนี้พี่ก็ดูไปดูมา ทีนี้มันมีผู้ชายที่เขาเป็นเป็นเจ้าของหรือเปล่า พี่ก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าเขาไปได้รับรางวัล พี่ก็ให้ให้แฟนดู เขาก็ดูดูกินข้าวตอนเย็นพี่ก็ให้ดูอีก อยากให้เขารู้ว่ามันมันเป็นความจริง พี่ก็ดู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 ไปมาลองสั่งมาทาน เงินออกพอดีทำงาน พี่ก็สั่งมา เขาก็มาส่ง พี่ก็กิน กินเม็ดแรกทำให้เรามีอาการแบบไม่เวียนหัว มันนอนหลับตอนเช้ามามือมันก็ชาแต่มันไม่เยอะเหมือนเดิม ปกติพี่ไม่กินมันจะหนาแบบมือพี่จะหนาเลย พี่สังเกตดูเวลาพี่ทำบ้านงานบ้าน มันจะเบาตัว ตรงนี้พี่ก็มันก็หาย แต่ก่อนนี้มันปวดเป็นเหมือนเส้นมันจะตึงอยู่เรื่อยมันนี้พี่ก็สบาย แต่ก่อนนี้พี่ไม่ร่างกายไม่เป็นอย่างนี้นะ ไม่อยากไปไหนมาไหน ขึ้นรถพี่ก็ไม่อยากไปขึ้น หมอนัดไปตรวจ ตรวจเลือด ไปตรวจแล้วทีนี้ไขมันเหลือร้อยหกสิบจากสี่ร้อยพี่ดีใจ ทำงานมันก็ไม่เหนื่อย แต่ก่อนนี้ทำงานไปมันออกปวดบ่าฐานตะกร้าพี่สารใช่ไหมดึงไปดึงมาอย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็บวมไขมัน ทีนี้มันไม่มีแล้ว หาย ถ้าคนที่เป็นเหมือนที่พี่เป็น อยากให้เขาเปิดใจกิน ลองลองทานดู ที่ที่ที่บอกนี่พี่กินมาแล้ว ตัวที่ที่กินอ่ะ มันดี มันได้ผลพี่อยากให้เขากิน อยากแนะนำคนใดที่มีอาการแบบดิฉันนี่ ให้ทานนะจ๊ะเบต้าออยล์ดีๆค่ะ ทานแล้วสุขภาพก็ดี เวียนหัวปวดหัวปวดไทยทอยก็ดีขึ้นค่ะ